วันนี้ลูกค้าก็ส่งมาเลี่ยมกับทางร้านเนาะเส้นนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะถามว่าประวัติความเป็นมาว่าได้มาได้ยังไงคะเส้นนี้
ค่ะก็คือเท้าความก่อนเลยหนูเป็นคนโคราชนะคะ
ค่ะ
ออกจากโคราชตั้งแต่ตีสอง ถึงถึงวัดอะหกโมงเช้าไปยืนต่อคิวได้คิวที่สี่สิบไปรออาบน้ำมนต์แล้วก็คุยพูดแล้วขนลุก
นี่ขนลุกจริงๆนะคะ
จริงๆคืออาบพอได้คิวอาบน้ำมนต์เสร็จปุ๊บคราวนี้เอ่อหนูมาคราวนี้แฟนอยากบูชาแฟนก็เลยแบบเออฝากขึ้นไปบูชาเลทหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ใช่ค่ะเลทเส้นนี้
ใช่คราวนี้ เหลือเส้นเดียวในวัด รุ่นแรกแล้วก็เบอร์ที่สามสิบเอ็ดนะคะเหลือเหลือแบบเส้นเดียวของวัดใช่หนูก็เลยแบบ
อืม เหลือแค่เส้นเดียวคือเส้นสุดท้ายที่ที่ลูกค้าเช่ามานี่เลยค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปบูชาค่ะ
ค่ะ
พอบูชาเสร็จก็ลงมาแล้วก็ขับรถกลับโคราชคราวนี้เอามาให้แฟน
อ่าฮะ
พอคือตั้งแต่ได้มา คือแฟนนะขอไว้เลยว่าขอให้ได้จับเงินแสน
ค่ะ
เพราะหนูทำธุรกิจไก่ชนกัน
ค่ะค่ะ อ๋อ
ขายไก่ได้หนึ่งตัว
ค่ะ
กับอีกตัวหนึ่งเป็นสองแสนสองแสนเจ็ดหมื่นบาทที่ขายได้ภายในระยะระยะเวลาที่หนึ่งเดือนที่ได้เลทพระอาจารย์แจ้มา
อ้าวนี่นะคะ <laughs> หนึ่งภายในหนึ่งเดือนนะคะคือลูกค้าได้จริงๆคือขอแล้วก็ศรัทธาเนาะใช่
คือพูดแล้วแบบจริงๆขนลุกจริงๆ ใช่แล้ว ใช่แฟนหนูพูดว่าถ้าขอได้อะจะกลับมาเลี่ยม
ค่ะ
ออกแล้วก็เปลี่ยนสายให้
อ๋อ
ใช่ค่ะคือที่ได้เงินมาทั้งหมดอะคือเอามาทำตรงนี้
ค่ะก็คือตอนแรกลูกค้าก็คือส่งเลทมาก่อนนะคะคือเลี่ยมเลี่ยมหัวเลทเสร็จแต่วันนี้ลูกค้าก็มาเปลี่ยนสายทองด้วยเพราะลูกค้าอ่าขอและบูชาได้ตามตามที่อยากได้จริงๆเนาะ
ใช่ค่ะก็คือเป็นเป็นของแฟนแฟนก็เลยได้มาแต่ว่าหนูน่ะส่วนตัวหนูแค่ไปอาบน้ำมนต์หนูรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ โอ้ย ใช่ไปอาบน้ำมนต์อืม
เป็นสิริมงคลกับตัวแล้วอันนี้ก็คือบูชาให้แฟนเพราะว่าแฟนไม่ได้ไป
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วก็รู้จักร้านนี้ก็เพราะว่า
ค่ะ
แฟนอะเสิร์ชหา
ค่ะ
ว่าเออร้านไหนอะแบบทำดีอะไรดีทีนี้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าในโคราชไม่ดีนะแต่ว่าเนื้องานอะมันคนละแบบกันแฟนก็เลยส่งมาทำที่นี่แล้วก็วันนี้เราขับรถมารับเองค่ะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าที่ได้ทำที่นี่เพราะว่า
ค่ะ
งานสวยมาก
อ๋อขอบพระคุณค่ะนี่นะคะให้ดูใกล้ๆนะคะ
ถูกใจค่ะ
นี่ก็เป็นงานยกซุ้มหัวสิงเกี้ยงเงานะคะแล้วก็ตัวสาย เป็นลักษณะสายทองเลยนะคะสายทองสี่บาทนะคะโอเควันนี้ก็มารับด้วยตัวเองเลยขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ
ได้ค่ะ
ยังไงฝากแนะนำ ช่วยบอกลูกค้าท่านอื่นๆที่สนใจจะเลี่ยมที่ร้านนิดนึงค่ะ
ได้ ตอนนี้ลงไปในกลุ่มวัตถุมงคลพระอาจารย์แจ้แล้วค่ะแล้วก็เช็คอินร้านแล้วเขาน่าจะรู้แล้วว่าทำที่ไหน
อ๋อ โอเคได้เลยค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ